สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับผม พามาชมตัว Honda City Hatchback นะครับ คันนี้จัดเต็มมากนะครับล้อยางสตรัทเบรกครบเลยนะครับ ล้อเป็นสีเข้มสูตรทางร้านนะครับผมเป็นล้อ TE37 ทำสีเข้มสูตรทางร้านงาน Sia Edition นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนดีกว่า ทรง fitment ด้วยโช้ค Silver โช้ค Imotech นะครับ ยางเป็น Bridgestone 19555 นะครับ ขับนิ่มๆ สบายๆ fitment ไม่เตี้ยมากนะครับ คือรถมันดูเหมือนเตี้ยเพราะทรงมันอมล้ออมยางนะ มันเลยดูเหมือนเตี้ยนะครับ แต่จริงๆแล้วช่วงล่างก็ มีส่วนสำคัญนะครับ กับยาง 55 สบายยิ่งขึ้นเยอะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูล้อนะครับ ตอนนี้ให้ดู มิติทรงด้านหน้าก่อนเลยนะครับ คันนี้มีเบรกมาเรียบร้อยนะครับ ความสูงข้างหน้านะ ความสูงข้างหน้าของโช้คเนี่ย ต้องสอดนิ้วเข้าไปนะครับ สอดนิ้วเข้าไป ตรงไม่ได้นะ ต้องสอดเข้าไปนะครับ ตอนนี้เป็น 19555 นะครับ ต้องอมยาง เฉียงๆเลยนะ ดูล้อหลังนะครับ ข้างหลังนี่ก็โหลด ข้างหลังนี่สอดเกือบตรงได้นะครับ แต่ก็มีเฉียงนิดนึงนะครับ กับยาง 19555 นะครับ กับความสูง ที่จัด fitment ลงมาหากับยางนะครับ ด้านหลังประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองหมุนพวงมาลัยแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าทรง ล้อเนี่ย ล้นหรือเปล่า เป็นออฟ35นะครับ ลองดู โอ้คันนี้มีเบาะนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูความล้นนะ อันนี้ fitment ด้านหน้านะครับ ไม่ล้นนะครับ ด้านหน้านะครับ ไม่ล้นนะครับ ด้านหลังก็ไม่ล้นนะครับ กับยาง 55 นะ ไม่ล้นนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูล้อกันต่อดีกว่านะครับ สวยจัดกับล้อสีเข้มสูตรทางร้านนะครับ กับเบรก Endless สีน้ำเงินเข้มนะ ไปดูล้อดีกว่า มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับผม ตัวนี้เป็นล้อ TE37 นะครับ ทำสีเข้มสูตรทางร้านเป็นงาน Sia Edition นะครับ ขอบ 15 กว้าง 7 นะครับ แล้วด้วยยาง RE003 นะครับผมเป็น 19555 นะ จบด้วยเบรก สีน้ำเงินเข้มเอ็นเลสนะครับแบรนด์เดียวนะครับที่เป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ สีล้อจะเป็นสีของสูตรทางร้านนะครับเป็นสีเทียบแท้นะครับ บอกเลยว่าจบหล่อมากนะครับชุดนี้ล้อตัวนี้อยู่ที่10,000 กว่าบาทนะครับพร้อมทำสีนะครับล้อเปล่านะ ยางก็อยู่ชุดหนึ่งประมาณหมื่นต้นๆเหมือนกันนะครับ เบรกไม่ต้องพูดถึงครับแล้วแต่ว่าเราจะไปหาได้มาราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่2 3 4 5 หมื่นประมาณนี้นะครับ โอเค ตัวล้อประมาณนี้นะครับ มิติยางอมสวยนะครับ โอเคนะครับก็เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหา ล้อยางสีเข้มสูตรทางร้านกับ ตัวรถของท่านอยู่นะครับสอบถามได้เลยนะครับที่นครทรัพย์ยางยนต์นะ 0945409999 สวัสดีครับ ฟิตเมนต์สวยมากนะครับ ลูกค้าวิ่งตรงมาจากสุพรรณจากชลบุรีเลยนะครับ บอกเลยว่าล้อเราจบจริง หล่อเลย หล่อๆขอบคุณครับ
Perfect.